สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เรามาเจอแล้วนะคะ ที่นอน เราจะเอาอันไหนมีหลายขนาดนะคะ หนูไม่รู้จะเอาอันไหนหรอกเมื่อกี้ไปตลาดมาแล้วมันไม่มี ก็คงจะได้ร้านนี้ละค่ะ เราก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันเหมาะกับในเต็นท์หนูนะคะ ผ้าห่มหนูสีน้ำตาลเนาะ ผ้าห่มหนูสีน้ำตาลหนูก็คง อันนั้นมันใหญ่ไปมันไม่พอดีกับเต็นท์หนูนอนคนเดียวเนาะ หนูก็จะเอาประมาณนี้นะคะ สี มันก็จะมีสีไหนที่มันเข้ากับผ้าห่มหนู ผ้าห่มหนูสีน้ำตาลนะคะ เอานี้ให้หน่อยค่ะ มันมันเล็กเกินไปไหมนั่น เอาสี เอานี้ให้หน่อยค่ะ เอาให้หน่อยนะคะ เจ้าหน้าที่เอานี้ให้ลงมาให้หน่อย นะคะ หนูก็จะเอาสีนี้ สีนี้มันก็จะเหมาะกับที่หนูนอนเนาะ นะคะ สีนี้นะคะ นะคะ หรือจะอันใหญ่ๆ อันใหญ่ๆเท่าไหร่ อันใหญ่ๆมันไม่มีสีค่ะ เอาเล็กๆก็ได้นอนคนเดียวนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็คงจะไซส์เดียวกันนั่นแหละ ที่นอนอันละเท่าไหร่คะนี่ อันละเท่าไหร่ที่นอน
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามเก้าเก้า
เอาตัวนี้ลงมาให้หน่อยนี่
สีอะไร
น่ะ Chanel Chanel อะไรนะ Chanel มันเข้ากับผ้าห่มดี เออนั่นแหละ ตัวนั้นแหละครับ เราก็ได้แล้วนะคะ มันเข้ากับผ้าห่มหนูค่ะ แล้วหนูจับก่อน เออได้อยู่หรอก ก็คงขนาดนี้แหละนอนคนเดียวเอง ถ้าใหญ่กว่านี้มันไม่มีสีไง ถ้าใหญ่กว่านี้มันมีสีไหมล่ะ สีออกแบบนี้นะ ฮะ เดี๋ยวพี่ไปดูใหญ่ๆใหญ่ๆด้านในมันสีอะไรครับผู้บ่าวนุ่น สีแดงมิกกี้เมาส์หรอ
โอ้โห
ถ้าใหญ่ ถ้าใหญ่ๆตัวแบบนี้เท่าไหร่คะ
เอาเอาเอาตัวไหนครับ
แต่มันไม่
ห้าฟุตมันมีห้าฟุตหกฟุตครับ
ห้าฟุตอันที่พี่เอากี่ฟุตนะ
ตัวนั้นสามฟุตครึ่งครับ
ห้าฟุตเหรอ
ตัวนี้ห้าฟุตครับ
ห้าฟุตมันไม่ มันไม่มีสีเหมือนพี่เอาเหมีย
ไม่มันจะมีสีสีหวานหวาน
มันไม่หวาน พี่ไม่หวาน พี่เซ็กซี่
ครับ อ๋อ
เอาแค่เอาอันนั้นแหละ
สีชมพูวะเหรอครับ
เออ ไม่ไม่ชมพูก็ไม่เอา เอาอันนี้แหละ อันที่พี่เอาก็ได้อะ
อ๋อครับผม
เอานั้นแหละ
หมอนมียังครับหมอนอ่ะ
หมอนได้หมดแล้ว เอาอันนั้นแหละ เอาแค่นั้นแหละ มีปลอกหมอนไหม
ปลอกหมอนมีมี
ปลอกหมอนที่มันเข้ากันกับตัวนี้น่ะ
มีนะ
พอดีว่าผ้าห่มหนูสีน้ำตาลนะคะ หนูก็ต้องเอาไปแมทกับสีน้ำตาลเนาะ อันนี้แหละ เอาตัวนี้แหละ ปลอกหมอนมีไหมครับ
น่าจะมี
อันนี้ก็จะเป็นบัตรอันนี้
ปอกปอก
ดอกดำสปาเอาตอนนั้นแหละครับมามาเช็คมาเช็คบิลเลย
เอาตัวนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะทุกท่าน เออเอาแป้งด้วยแป้งที่น้องหนูเล็กใช้มันจะเป็นประมาณนี้อันนี้เบอร์สองหายพี่หน่อย เออเออนี่นี่เบอร์สองนี่ เบอร์สองเออได้แล้วโอเคมีรองพื้นไหมลูก
รองพื้นพื้นอยู่ไสล่ะฮึ
อยากสวยมันหนูเล็ก มีพับละพับอยู่ไหนลูก
นี่ค่ะมีแต่แบบนี้ค่ะรอง
เออไม่เป็นไรพับอยู่ไหนนี่ พับอยู่ด้านนี้นะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พับอยู่ด้านนี้เออ เราต้องหนูเล็กสวยแบบไหนหนูก็จะสวยแบบนั้นละค่ะเออเลิศนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเราจะไปเช็คบิลกันแล้วนะคะ วันวัน วันวันนะคะ ได้แล้วค่ะนะคะ ก็คงจะไปเช็คบิลนะคะ เอาอันนี้แหละค่ะ จะไปร้านซักที่ไหนดีเนาะหรือเขาไม่ซักเขาซักไหมนี่ เขาซักบ่ซื้อไปเหรอ แล้วเราก็จะไปเราจะหนูจะไปถอดปลอกข้างนอกซักค่ะ วันนี้นะคะ นะคะเพราะว่าต้องซักก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเท่าไหร่คะทั้งหมด ก็บ๊ายบายค่ะ เอฟ ซี หาขนมไปฝากน้องหนูเล็กก่อนนะคะ อันนี้ห่อเท่าไหร่คะ ห่อยี่สิบเราซื้อขนมไปฝากหนูเล็กก่อนนะคะเราจะไปหาหนูเล็กกันนะคะ ยี่สิบบาทค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะจ่ายตังก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ